L T Vision Lao-Thai News.
สบายดี พบกับผมแจ็คกี้ LT Vision น้ำท่วมสะหวันนะเขต ฤดูเกี่ยวข้าวที่เปลี่ยนไป เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสื่อออนไลน์ในประเทศลาวนะครับ ได้เผยแพร่ภาพน้ำท่วมเมืองเซโปน แขวงสะหวันนะเขตระลอกใหม่อีกแล้ว นับแต่อิทธิพลพายุลูกใหม่เคลื่อนมาจากประเทศเวียดนาม ได้ผ่านภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ของลาว มันทำให้ฝนตกหนักมากเลยนะครับ จนทำให้เกิดน้ำท่วม แขวงสะหวันนะเขตเนี่ยเป็นแขวงใหญ่ที่ติดกับประเทศเวียดนาม จึงได้รับผลกระทบจากพายุลูกใหม่ตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ทำให้ สิบ เมืองจาก สิบห้า เมืองเนี่ยประสบปัญหาน้ำท่วมทันที สำหรับเมืองที่เผชิญอุทกภัยเนี่ยได้แก่เมืองเซโปน นอง พิน วิลบุรี ชนบุรี จำพร สองคอน เป็นต้นนะครับ สะหวันนะเขตเนี่ยเปรียบเสมือนอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศลาวก็ว่าได้เลยนะครับ รองลงมาจากนครหลวงเวียงจันทร์ แขวงคำม่วน ช่วงที่เกิดน้ำท่วมเนี่ยก็เป็นช่วงระยะเวลาเดียวกันกับที่ชาวนาเนี่ยจะต้องเกี่ยวข้าว ฉะนั้นเนี่ยจึงเกี่ยวข้าวแบบทุลักทุเล ลอยคอดำน้ำก็มีนะครับ และพบกันใหม่กับ LT Vision ถามข่าวลาวไทย
โปรดกดติดตาม LT Vision ถามข่าวลาวไทย